อ่ะแล้วอ่ะแล้วสวัสดีครับวันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกันนะครับพี่ทีขอเสียงหน่อย ว้าวว้าวว้าวมาแล้ว
ตรงไหนกูต้องอยู่ตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รับหนึ่งบนวง เออสวัสดีนะครับวันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่ง
เล่นที่หัว
ใช่หัว หัวจริงเลย หัวหน้าหัวหน้า อันนี้เราปรับเป็น ไม่มียาแล้ว
ไม่อยากปรับช่วยเล็ง เล่นช่วยเล็ง
มันปรับไม่ช่วย
เหรอ
มันจะได้ hardcore ไง
มีการเล่นบาเลตด้วย
มาดิครับ มันไม่พอ มันจะพาไปดูของดี มันจะพาเธอไปสวรรค์
อันนี้แบบ ว่าลิง
ปรับใหม่เหรอ ตรงไหนครับ
มันเล่นน้ำมามาเล่นข้างล่างน้ำมา นี่มา
เล่นน้ำเลยเหรอ
มา ไม่ล่างดิ
skill มันมีให้ใช้เหรอ โคตรจริง <laughs> ปั๊มยาอยู่ เฮ้ย พี่พิมพ์ ถอยหลังอ่ะ พี่พิมพ์
ซาจุบ
โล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 โอ้ไม่มีท่าว่ะ
โอ้
หมด
วงตานอนมีรัง
ลงบอสว่ะ
อะไรครับอะไรครับขอปรับราบลื่นครับ ดูได้ครับแดงครับขอเข้าไปดูผมได้ ไม่ได้ครับอะไรคุณเนี่ย โอ้โกงอ่ะ
เขาไม่ได้บอกให้ไม่ต้องเล่นซองยาว ยาครับ
เหลี่ยมนี่
ได้เหลี่ยมเหรอ
เหลี่ยมหมอ เหลี่ยมกันเหรอ
เกลโอ้ยตก
เหลี่ยม
ตกที่นอน
สมสม เหลี่ยมกันหรอ
ไหลตกที่นอนเลย
บอกแค่นี้แหละเหลี่ยมก็คือจบอะ เอาของแท้ด้วยของแท้ด้วย
ของเท่มันของเท่นี่ เหลี่ยมเอาซองงัดหัว เอาซองเลี้ยงหัวเลยเฮ้ยคอนเทนเนอร์มันไม่ตกเหรอ มีไฟเกมผิดฟิสิกส์ว่ะ คอนเทนเนอร์อยู่ไปไปอยู่ บอกให้ผมกันสิครับ
โอ้โหพี่ ไอ้สัตว์ อะไรเป็นไรอะพี่
มาดิ มาดิ ตาย ตายวง ตายวง
จะมายังไงพี่
<laughs> ขึ้นไปดิ
โอ้ไม่ควรตาหน่อย ของหล่อนจะเลียลาย เร็วเอาดิเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
ตายเองนี่หว่า อ่ะขอถามหน่อยทำไมวงมันถอยหลังวะ
ก็โอไม่ควรตาหล่อน
ยังโปวะเนี่ย
อะไรร้องโป ไม่เล่นโปครับ เดี๋ยวแล้วเปิดโปแม่ง
มาดิโบมาเลย จะสับให้ตูดแหกเลย จะสับตัวไหนให้ตูดแตกเลย
เรียมามึงนะ
จะสับตัวไหนให้ตูดแหกเลย โอ้โห ว่า โอ้โห
นะ
เอาตัว
ราชาอัดตัวหนูบอกแค่นี้แหละ
นั่นก็ราชาอัดตัว
ราชาอัดตัวเข้าตัว ตัวจริงละ
ระเบิดครับ
อ่าได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดตัวเอง <laughs> เกือบตายแล้ว โอ้โห ตรงไหนมีควันเยอะๆนี่ <laughs> จะระเบิดได้เลย โอ้โห กอซ่า
เอาไอ้ดอกมาให้เราไปส่ง
ได้ได้
เอาลงในสตอรี่ด้วยบอกแค่นี้แหละ
ว่า
ลงด้วยว่าแพ้
ได้ ฮันจะปาแสงปาแฟดอะไรหมดเลย ไม่จะปาคอยดู โอ้ เฮ้ยโอ้นั่นน่ะ โอ้โหห้าบวกขาว ฮะ
วออยู่วอ แคปไว้ด้วยแคปไว้ด้วยแคปไว้ด้วย
โอ้โห เราช้าอัดตัวกอซ่า
ยังไงเราบอกแล้วว่า บอกมาซ่า
<laughs>
บอกกับเต็มถัง
ขอถามหน่อยกอซ่ากอซ่ามันได้ไงวะ อ่ะ ขอบคุณนะครับ